สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ก็จะทำเมนูขนมจีนจ้า จอยก็เพิ่งต้มขนมจีนแห้งเนาะ แล้วก็มาจับหัวขนมจีนเรียงกันให้สวยงามอย่างเงี้ยแหละจ้ะ ส่วนใหญ่คนไทยที่อาศัยอยู่ต่างประเทศก็จะกินขนมจีนแห้งจ้ะ โทษทีเด้อเพื่อนๆเอ้ย เสียงจอยแหบเสียงจอยแห้ง ช่วงนี้หวัดจ้ะ เป็นหวัดเสียงแหบเสียงแห้ง เนี่ยจ้ะ จอยจะทำน้ำยาก่อนจ้ะนะใส่เกลือลงไปจ้ะ จอยจะต้มเท้าไก่เพื่อนๆนะเท้าไก่เนี่ยพูดเพราะด้วยเด้วันนี้ใส่ใบมะกรูดดับเพื่อดับคาวจ้ะใส่ลงไป เท้าไก่จอยก็ได้ทำความสะอาดหั่นเป็นชิ้นพอคำจ้ะนะไม่ให้มันใหญ่เกินไปอะจ้ะเพื่อนๆนะชี้โดชี้เดไปทั่วมันก็เนาะเดี๋ยวเพื่อนๆฝรั่งที่ดูจอยอยู่ในคลิปจะตกใจจ้ะเพราะว่าฝรั่งบางคนเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่าเราทำไมต้องกินอะไรแบบแปลกๆเนี่ยเขาไม่รู้ว่าของแซ่บมีคอลลาเจนเพื่อนๆเอ้ย <laughs> นะก็ไม่รู้จ้ะเพื่อนๆนะเราก็หั่นเป็นชิ้นแบบพอประมาณนะจ๊ะ จากนั้นจอยก็จะตำทูน่าจ้ะนะ ทูน่ากระป๋องจ้ะ จอยใช้สี่กระป๋องเพื่อนๆทำเยอะไง ก็เลยใส่เยอะ จอยจะตำให้พอละเอียดเสร็จแล้วจอยก็จะใส่พริกแกงลงไปนะเพื่อนๆนะพริกแกงก็คือพริกแกงกะทิปักใต้จ้ะเพื่อนจอยให้มาจ้ะของใต้แท้ๆจ้ะนี่พริกแกงกะทิปักใต้ แต่ว่าตำยากมากเพื่อนๆตำพริกแกงกับไอเนี่ยไอ ไอปลาปลาทูน่ากระป๋องเนี่ยเนี่ย มันเหนียวมากเลยครกจอยนี่แบบว่า เลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ย บางคนก็บอกว่าทำไมไม่เอาผ้ารองนะลืมเพื่อนๆลืม ลืมเอาผ้ารอง มันเลยไหลถลายกันเหมือนเกสกีอยู่เนี่ยตำยากมากเพื่อนๆกว่าจะได้เนี่ยโห ใช้พละกำลังไปเยอะเลยเนี่ย จากนั้นเสร็จแล้วก็นี่ตั้งหม้อจ้ะใส่กะทิลงไปกะทิที่ใส่จอยก็ใส่ของอร่อยดีนะเพื่อนๆนะจอยชอบยี่ห้อนี้มากจ้ะนะจอยใส่ไปสองกล่องจ้ะจากนั้นเราก็จะเพิ่มน้ำไปด้วยจ้ะนะ นี่พวกปลาทูน่ากระป๋องผสมกับไอ้เครื่องตำกับเครื่องแกงเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนๆ เอาลงมาใส่ในกะทิเลยจ้ะไม่ต้องรอให้น้ำเดือดคนคนคน คนไปเรื่อยๆอย่าให้เขาแบบว่าจับกันเป็นก้อนจ้ะ แต่แต่ว่าถ้าชอบนัวกว่านี้ก็ใส่ปลาทูน่ากระป๋องตำลงไปเยอะๆจ้ะจอยใส่แค่สี่กระป๋องจ้ะมันมีแค่นี้เพื่อนๆนะคนไปเรื่อยๆจ้ะ สีสันก็เหลืองน่ากินเนาะเพื่อนๆเนาะแต่ว่ากลิ่นนี่หอมหอมเพื่อนๆเอ้ยจอยก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลเกลือประมาณเนี้ยจ้ะนะใส่น้ำตาลนิดนึงมันจะได้ตัดเผ็ดจ้ะแล้วก็ใส่เกลือจอยจะไม่ใส่น้ำปลาจ้ะทุกคน มันจะคาวไปกันใหญ่จ้ะนะ ใส่เกลือแทนจ้ะพวกแกงๆอย่างเงี้ยจากนั้นก็เอาเท้าไก่ลงไปจ้ะนี่ เรียกเพาะซะด้วยเท้าไก่เสียงบอกนะ ถ้าไปเรียกแบบนึงนะเดี๋ยวไม่ได้เพื่อนๆมันจะติดลิขสิทธิ์ นี่ก็ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปด้วยจ้ะลูกชิ้นปลานี่จอยก็ใส่เยอะเลยเป็นลูกเล็กๆพอคำเหมือนกับลูกแก้วเพื่อนๆนั่นเห็นไหมล่ะ นู่นน่ะ เท้าก็ใหญ่ลอยระว่องเลยเพื่อนๆแถมไข่ปลาด้วยนู่นน่ะ ไข่ปลาสิงบอกลูกชิ้นปลาเพื่อนๆ ของแต้จิ๋วนู่นเด้เขาซื้อมาซื้อมาไว้หลายเดือนแล้วเพื่อนๆเอ้ยอยู่ในช่องแช่แข็ง เท้าไก่ก็อยู่ในช่องแช่แข็งเป็นครึ่งปีแล้วก็เพิ่งเอามีเวลามาทำเนี่ยแหละจ้ะ เห็นไหมล่ะพอเดือดมาแล้วก็น่ากินมากเลยสีสันเพื่อนๆ หอมแบบลูกสาวลงมาบอกว่าเสร็จหรือยังแม่อยากกินอยู่ จอยทำทีละเยอะๆเพราะว่าอะไรลูกเพื่อนๆมันจะได้ไม่เปลืองไฟเราจ้ะ ไม่เปลืองไฟไม่เปลืองเครื่องแกงเราทำทีละเยอะๆกินไม่หมดก็นู่นช่องแช่แข็งก็มีจ้ะ ทำมานี่ไม่ใช่ว่าแต่กินวันเดียวหมดนะทุกคนเก็บเอาไว้กินวันหลังด้วย ใครเขาจะกินทั้ง ทำทีเดียวใครจะมากินหมดหม้อเพื่อนๆอยู่ต่างแดนมันรู้ต้องรู้จัก ทำทีละเยอะเปลืองไฟทีเดียวเปลืองเครื่องแกงทีเดียว แล้วก็เก็บเอาไว้ในช่องแช่แข็งจ้ะ น้ำที่ต้มนี้เราใส่น้ำมันพืชลงไปจอยจะต้มไอ้นี่จ้ะ ต้มขนมจีนแห้งขนมจีนแห้งก็ของเวียดนามจ้ะนะส่วนใหญ่จะของเวียดนามของไทยมันได้น้อยเพื่อนๆจอยเคยซื้อมาอยู่ของไทยได้น้อย จอยก็เลยซื้อนี่แหละของเวียดนามนี่แหละ นะได้เยอะดีเพื่อนๆ ต้มจนแบบว่าเขาแบบว่านุ่มนั่นแหละ เราถึงไปล้างน้ำออกจ้ะน็อกน้ำเย็นสักหน่อยไม่ใช่น็อกหรอกเพื่อนๆไปล้างผ่านน้ำเย็นเออ จอยส่วนใหญ่จอยจะใช้ของเวียดนามมากกว่าไงถ้าเป็นเส้นขนมจีนนั่นนี่ คนไปจ้ะไม่ให้มันติดกันที่ใส่น้ำมันพืช ที่ใส่น้ำมันพืชลงไปคือไม่อยากให้เส้นเขาติดกระทะจ้ะนะ เคล็ดลับของจอยก็คือใส่น้ำมันพืชลงไปในน้ำก่อนต้มเส้นนะจ้ะเพื่อไม่ให้เส้นเขาติดกระทะ หรือพันกันนะเพื่อนๆนะ นี่เดือดแล้วเนี่ยสงสัยจะได้ที่แล้วจ้ะเอามือหยิบๆดูนะเพื่อนๆนะ นั่นได้แล้วล่ะจ้ะ ไม่เละมากไม่แข็งมาก แต่อร่อยอยู่เพื่อนๆของเวียดนามก็อร่อยจอยก็กินแต่ของเวียดนามส่วนใหญ่ พอเทน้ำทิ้งล้างความร้อนออกก็มาจับหัว ขนมจีนจ้ะจอยก็จับของจอยอย่างเงี้ยเพื่อนๆวันไหนนึกอยากจะกินแบบสวยๆก็จับจ้ะวันไหนที่ไม่อยากจะจะกินแบบสวยๆจอยก็แบบว่าก็จะจับแบบแบบม้วนๆวางกองๆกันอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆบางทีก็ ทำแบบ เทออกมาก็กองกันอุบวกอย่างนั้นนะเพื่อนๆแต่นี่อยากกินแบบสวยๆจับแบบ ให้มันมีฟีลลิ่งแบบว่าอยู่เมืองไทยไง เออจอยไม่เคยแบบเรียนจับมาก่อนหรอกจอยก็หัดจับของจอยอยู่ที่อังกฤษนี่แหละจ้ะ เออจอยไม่ใช่เป็นแม่ค้าขายขนมจีนมาก่อนหรอก ที่มาหัดจับนี่ก็จับอยู่ในอยู่อาศัยอยู่อังกฤษนี่แหละแล้วไปจับมาเป็นหัวให้มันสวยๆอย่างเงี้ยบางสมัยก่อนนี่เพื่อนฝูงมาไงเราก็ทำอาหารเนาะเมนูขนมจีนนี่แหละเพื่อนๆทีเนี้ยเนาะเพื่อนเพื่อนมานี่เราก็อยากจะโชว์ฝีมือในการจับหัวขนมจีนยังไงก็เลยจับซะชินเลยเพื่อนๆตั้งแต่เพื่อนมาบ่อยๆสมัยก่อนเนาะสมัยมาอยู่อังกฤษใหม่ๆโอ้เมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนาะ ก็คือแบบว่าอยากทำอะไรสวยๆเลี้ยงเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนๆเนาะเออทีนี้ก็เลยเรียนจับคนเดียวอะนะหัดจับคนเดียวจับมาจนแบบมันคล่องเองอะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะบีบๆเส้นก็เหนียวนุ่มจ้ะนะแต่มีคนมาถามว่าเส้นเป็นยังไงคะอร่อยเหมือนเหมือนของเมืองไทยไหมขนมจีนแห้งมันก็คือขนมจีนแห้งอะจ้ะเพื่อนๆมันก็เหนียวนุ่มดีอยู่จ้ะมันไม่มุ่นอะก็อย่างที่เห็นนะจ้ะมันก็ไม่ได้มุ่นมันก็เป็นเส้นใครเส้นมันเหนียวนุ่มดีอยู่จ้ะ มันก็จะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่อย่างเงี้ยเพื่อนๆนะบางยี่ห้อก็เส้นใหญ่บางยี่ห้อก็เส้นเล็ก จอยก็จะกินยี่ห้อของตาตากุหลาบอะจ้ะกุหลาบแดงอะเออยี่ห้อนั้นก็แซ่บอยู่ แต่บางทีบางบางยี่ห้อกับโอ้โหเส้นเบ้อเร่อจ้ะเนี่ยอย่างกับเส้นกับสปาเกตตี้อย่างเงี้ยจอยก็ไม่ชอบอย่างเงี้ย เนี่ยจ้ะจับไปจ้ะเห็นไหมล่ะความสวยงามก็บันเจิดขึ้นแล้วทีนี้เพื่อนๆเอ้ยนะหนูภูมิใจในตัวเองอีก นะไม่มีใครชมชมตัวเองแล้วอย่ารอให้คนอื่นชม ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องภูมิใจในตัวเองทำสิเพื่อนๆเนาะจะรอให้คนอื่นชมไม่ได้นี่จับเรียงกันให้สวยงามจ้ะเหมือนเหมือนเขาขายไหมเพื่อนๆ เอออย่างนี้แหละเป็นผู้หญิงต้องหัดทำจ้ะ ทำไม่เป็นก็ต้องทำเป็นนะมันไม่ยากเกินความสามารถเราหรอกนุ่นเด้คุยอีกต่างหากเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ จอยก็ต้มซองนึงอย่างที่เห็นนั่นแหละเพื่อนๆก็ได้เยอะอยู่น่ะ มันก็เหนียวนุ่มอะจ้ะแต่ว่ามันไม่มันไอ้ขนมจีนแห้งกับขนมจีนสดมันจะต่างกันตรงที่ว่า กลิ่นเนาะขนมจีนสดมันก็จะมีกลิ่นข้าวหมักใช่ไหมล่ะ ขนมจีนแห้งมันก็ไม่ได้มีกลิ่นอะไรเพื่อนๆมันก็ธรรมดาไม่มีกลิ่นเหม็นข้าวหมักอะไรทั้งนั้นนะจ๊ะ นี่จ้า เหลือนิดนึงจะวางไว้ตรงไหนเอาไว้ช่องกลางนั่นแหละดูทรงแล้วเพื่อนๆ จับให้ได้ทุกอย่างจ้ะนี่นั่น ประมาณนี้จ้ะทุกคน หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้นี่ เห็นไหมล่ะมีผักด้วยนึกอยากกินเพื่อนๆกะหล่ำปีผักดองแล้วก็ถั่วงอก นี่ขนมจีนอวดแล้วอวดอีก กับฝีมือในการจับของตัวเอง เนี่ยจ้ะหน้าตาก็ประมาณนี้จะรสชาติแซ่บมาก
เสร็จแล้วจ้าขนมจีนน้ำยาปักใต้เพื่อนๆมีลูกชิ้นปลามีเท้าไก่เพื่อนๆนะแล้วก็ผักจ้ะก็ขนมจีนก็อย่างที่จอยทำเองนี่แหละจ้ะนะนี่ นี่ เนี่ยจ้ะนะ ทำเองคือจับจับไอ้นี่จับจับไอ้นี่เองเพื่อนๆนะเขาเรียกอะไรนะจับ จับหัวขนมจีนเองเออนั่นแหละจอยก็ได้จับหัวขนมจีนเองแต่ขนมจีนแห้งนะเพื่อนๆนะส่วนใหญ่ที่อังกฤษจะกินแต่ขนมจีนแห้งจ้ะนั่นแหละจ้ะเนี่ยจ้ะนะขนมจีนมื้อนี้ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย